ขายเครื่องตัดสติกเกอร์เหมาะสำหรับงานสติกเกอร์ติดรถยนต์เหมาะสำหรับงานสติกเกอร์ติดรถสติกเกอร์ติดหน้าร้านโลโกโ้รูปภาพป้ายโฆษณาป้ายต่างๆตู้ไฟกรองไฟแกะลายกระจกเขียนผ้ากรอบรูปงานพรตป้ายทะเบียนเล็กเป็นต้นเครื่องตัดสติกเกเอร์เครื่องตัดสติกเกอร์คูโก นำเข้าจากประเทศจีนการอ่านไฟล์การอ่านไฟล์าาฟงานรวดเร็ว38,400บิตซึ่งเร็วกว่าเครื่องตัดอื่นๆโดยทั่วไป9,600บิตการสั่งตัดงานด้วยโปรแกรมครอ,อร์ดอร์ปลักอินและอาร์ตคัตใบมีดมาตรฐานมิมากิหน้าจอทัชสกรีน และสามารถใช้งานและสามารถใช้ SD card ได้การเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ด้วย serial port และ USB มีขาตั้งและฐานรองสติ๊กเกอร์มวนใช้งานง่ายเสียงเบาตัดงานที่มีรายละเอียดเยอะหรือมีขนาดใหญ่ได้อย่างต่อเนื่องโดยเครื่องไม่หยุดอ่านแรงกด0ถึง1,000กรัมความเร็วในการตัดงาน500มิล และไม่จำกัดความยาวในการตัดขนาดเมตรสาพิเศษ26,000บาทเครื่องตัดสติกเกอร์ของเราเป็นเครื่องมาตรฐานมีขาตั้งและฐานรองสติกเกอร์มว้วนชุดใบมีดตัดหัวเขียนสายต่อพ่วงซีเรียลและ usb สายไฟแผ่นไดเวอร์และคู่มือตัวเครื่องมีสีสันสดใสน่าใช้พิเศษ ขายลดราคาเครื่อง63เซน็นราคา20,000บาทจากปกติ2,300บาทสนใจโทร086 982 3702ด่วนเครื่องตัดสติเกอร์เธนส ทีเน์มอเตอร์ระบบ AC มาตรฐานนำเข้าจากอเมริการุ่นใหม่ล่าสุดเป็นเครื่องตัดสติกเกอร์ความเร็วสูงสัญญาลบกวนตันสัญญาลบกวนต่ำทันสมัยที่สุดใช้กับ Windows XP Windows v i s t a Windows 7และ Windows 8ทํทำงานเงียบกว่า สำหรับเครื่องราคาเบาเครื่องใช้งานได้ดีตัดงานละเอียดได้แม่นยำด้วยความเร็วสูงคุณภาพบอร์ด usb เวอร์ชั่น2.0หน้าจอเป็นระบบสัมผัสสีสันรูปทรงสวยหรูดูดีคล้ายกับเครื่องมิมากิใช้ได้ทั้ง PC และโ o t e บุ๊กตัดผ่านโปรแกรม color đ ได้ทุกเวอร์ชัน หรือโปรแกรมอาร์ตคัตสั่งตัดจากคอมพิวเตอร์ใช้งานง่ายเหมือนเครื่องพิมพ์ปริ้นเตอร์พร้อมสาย USB รองรับคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่และโน้ตบุ๊กออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรมออกแบบพร้อมสั่งตัดด้วยโปรแกรมคอร์ดอได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องผ่านโปรแกรมสั่งตัด อีกทีให้ยุ่งยากอีกต่อไปแถมฟรีขาตั้งเหล็กพร้อมใบมีดตัดสใบแถมหัวปากกาสำหรับงานเขียนลายเส้นใส่สติกเกอร์แบบเป็นม้วนได้ด่วนด่วนสั่งซื้อตอนนี้ได้ราคาโปรโปรโมชั่นถูกที่สุดด่วนสั่งซื้อตอนนี้ได้ ราคาโปรโมชั่นถูกที่สุดหน้ากว้างเมตรสาราคาเพียง26,00มบาทหน้ากว้างเมตรหกราคาเพียง43,000บาทสนใจโทร086 982 3702ดวน หน้ากว้างเมตรหกสิบราคาเพียงสามหมืนบาทหากจะพูดถึงหากจะพูดถึงเครื่องตัดสติกเกอร์บางคนอาจจะงงว่ามันคืออะไร ผมจึงขออธิบายสั้นๆดังนี้ครับเครื่องตัดสติกเกอร์บางคนเรียกเครื่องตัดสติกเกอร์หรือ Cutting Machine แล้วแต่จะเรียกกันเครื่องตัดสติกเกอร์มันก็เหมือนกับเครื่องปรินเตอร์ล่ะครับต่างกันตรงที่ปรินเตอร์ใส่กระดาษเข้าไปแล้วพิมพ์ออกมาเป็นรูปภาพเป็นตัวหนังสือ เครื่องตัดสติกเกอร์ใส่สติกเกอร์เข้าไปแล้วตัดออกมาเป็นรูปภาพและสีที่เกิดขึ้นก็คือสีของสติกเกอร์นั่นเองสุดท้ายจึงบอกเลยสุดท้ายจึงบอกได้เลยว่าเครื่องตัดสติกเกอร์เครื่องนี้เป็นคำตอบสุดท้ายของคุณในการเลือกเครื่องตัดสติกเกอร์คุณภาพสูงในระดับราคาที่ คุณจ่ายได้ซื้อครั้งเดียวใช้ไป10ปีคุ้มจริงๆ